ครับสวัสดีครับ นักเรียน และท่านผู้ปกครองโรงเรียนวัดอมรินทรารามที่น่ารักทุกคนนะครับ อ่ะเดี๋ยวนี้ วันนี้คอนเทนต์ต่อไปเรานะครับสำหรับพวกเราวันนี้คืออะไรดี นะครับครูก็มาคิดดูเอ๊ะ เป็นอะไรดีนะ ก็เลยคิดว่ามันจะมีท่าออกกำลังกายท่าหนึ่งที่ ได้ความสนุกสนานด้วยนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์นะครับช่วยให้กระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดด้วยนั่นก็คือ มีใครพอเดาออกไหมครับว่าเป็นท่าไหนที่จะเอาการวิ่ง และการกระโดดมารวมกัน ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักคิดออกไหมครับอ่ะครูเฉลยให้นะครับนั่นก็คือการกระโดดตบ ใต้เข่านะครับหรือกระโดดตบลอดใต้ขานั่นเอง ซึ่ง เด็ก เด็กๆทุกคนน่าจะทำกันได้นะครับ พอครูพูดร้องอ๋อเลยนะครับ เพราะการกระโดดตบลอดใต้เข่าเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับการบังคับไปในตัวนะครับโดยใช้ลักษณะของการตบมือเป็นตัว เป็นตัวบังคับเป็นตัวนับจังหวะของเราเกี่ยวกับการการยกเข่าขึ้นมันก็จะเหมือนกับการทั้งวิ่งและทั้งกระโดดนะครับ นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำการทดลองนะครับเราก็ต้องมีการ อบอุ่นร่างกายก่อนนะครับ เดี๋ยวนักเรียนมาทำตามครูพร้อมกันนะครับอ่ะเริ่มนะครับ วันนี้เราออกกำลังกายที่ขา เราก็ต้องเน้นการหมุนร่างกายที่ขาเป็นหลักนะครับเราจะเริ่มที่หัวไหล่ก่อนนะครับหัวไหล่เบาๆนะครับอ่ะสะบัดข้อมือครับสะบัดข้อเท้าครับ ตามนะครับ หกเจ็ดแปดวิใช่ไหมครับแปดพอแปดเสร็จปุ๊บอ่ะยืดครับยืดกล้ามเนื้อนะครับบิดตัว นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ครับ เปลี่ยนข้างนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ครับต่อไปนะครับมายืดข้อมือครับเตรียมนะครับ จับอย่างนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ่ะวันนี้เราต้องกระชับนิดนึงเนาะ นะครับอ่ะต่อไปครับทีนี้เรามายืดขายืดขามีท่าอะไรบ้างนะครับอ่ะ จำได้ไหมครับท่าเดิมเลยครับท่าเดิมนะครับถ้าใครทรงตัวไม่อยู่นะครับท่านี้นะครับถ้าใครทรงตัวไม่อยู่ให้ หาที่จับนะครับ แต่ ของครูนี่ นะครับ ทรงตัวอยู่นะครับก็ไม่ต้องจับอะไรนะครับ หกเจ็ดแปดอ่าโอเคครับเปลี่ยนข้างครับ นะครับยก และดึงที่ปลายเท้านะครับดูให้ดีนะครับดึงที่ปลายเท้านะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่าต่อไป ต่อไปนะครับ ดึงด้านหลังนะครับ ครับอ่าจับสองมือเลยก็ได้ นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่าเปลี่ยนข้างนะครับ ดึงครับใครถนัดดึงมือเดียวก็ได้หรือดึงสองมือก็ได้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่าโอเคเริ่มผ่อนคลายแล้วใช่ไหมครับ อ่าทีนี้เรามาที่เอวกันนิดนึงมาที่เอวกันนิดนึงอ่า มือเท้าเอวครับเตรียมตัวครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดครับกลับมาสู่ท่าตรงครับเปลี่ยนข้างครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่า โอเคครับ พร้อมที่จะทำการทดลองแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มการทดลองกันเลยครับ วิธีการก็คือถ้าเริ่มต้นนะครับถ้าเริ่มต้นให้กางแขนออกไป ครับ หลังจากนั้นทำไมครับ กระโดดตบตบอย่างนี้เลยได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมครับหลังจากนั้นต้องยกเข่าขึ้นมายกเข่าขึ้นมานะครับ ให้ได้ฉากหรือว่าสูงกว่านั้นก็ได้สูงกว่าเอวก็ได้นะครับอ่าดูนะครับ นี่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ อ่า อันนี้ถ้าเราทำแบบนี้ มันก็อาจจะเป็นการออกกำลังกายที่เบาไป นี่ ถ้าเราจะได้ออกกำลังกายเกี่ยวกับระบบไหลเวียนเลือดต้องทำไงครับ ทำให้เร็วขึ้นนะครับทำให้เร็วขึ้นอ่ะเดี๋ยวนักเรียนนะครับมาทำพร้อมกันกับครูนะครับเรามาลองกระโดดตบลอดใต้ขานะครับ ทำให้เร็วขึ้นนะครับ แต่ไม่ต้องเร็วมากนะครับเราเราลองช้าๆดูก่อนนะครับเอาสัก อ่า สิบห้าครั้งนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันนะครับอ่ะถ้าเริ่มต้นครับ เตรียมนะครับ เริ่มนะครับปึ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด สองสามสิบสี่สิบห้า เอาละครับทีนี้เราจะมาลองทำการทดลองดูนะครับว่าถ้าครูเนี่ย ทำท่า อ่ากระโดดตบลอดใต้เข่านะครับ เมื่อกี้เราลองไปสิบห้าครั้งใช่ไหมครับทีนี้ครูจะลองทำดูเดี๋ยวนักเรียนทำพร้อมกับครูนะครับลองทำดูซิว่าถ้าเราทำทั้งหมดสามสิบครั้งเนี่ยอัตราการเต้นชีพจรเราจะประมาณเท่าไหร่ อัตราการเต้นชีพจรของครูนะครับเดี๋ยวดูจากนาฬิกาก่อนนะครับ ตอนนี้ของครูอยู่ที่ เจ็ดสิบหก นะครับไม่ถึงแปดสิบนะครับเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกนะครับ ทีนี้มาดูซิว่าถ้าเรากระโดดตบลอดใต้เข่าเนี่ยอัตราการเต้นชีพจรของครูนั้น มันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงและมันจะกระตุ้นได้มากน้อยแค่ไหนมา เรามาทดลองกันเลยนะครับ มาทดลองมาดูนะครับว่ากระโดดตบลอดใต้ขาเนี่ยทำทั้งหมดสามสิบครั้งเนี่ย อัตราการเต้นชีพจรของเรานั้นมันจะพุ่งกระฉูดไปขนาดไหน อ่านักเรียนพร้อมไหมครับ อ่า พร้อมนะครับอ่าครูก็พร้อมแล้วครับทุกคนเริ่มครับเดี๋ยวนะครับหนึ่งสองสามเริ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอ๋อ เป็นไงครับ ครูนี่ก็เริ่มเหนื่อยหอบเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเป็นไงครับ นักเรียนลอง วัดชีพจรตัวเองหรือยังครับวัดชีพจรทำไงครับก็จับที่หน้าอกของตัวเองก็ได้นะครับหรืออย่างที่ครูสอนในวิชาสุขศึกษาทำไงครับ ใช้มือซ้ายนะครับใช้มือซ้าย ยื่นออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาสองนิ้วนะครับจับที่ข้อมือ นะครับข้อมือของตัวเองแบบนี้นะครับ อ่า ครับกดมาที่บริเวณตรงนี้เห็นไหมเอ่ย นะครับกดมาที่บริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะวัดชีพจรของเราได้นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆหรือกดบริเวณ ตรงคอเราก็ได้นะครับตรงหน้าอกก็ได้นะครับ วัดออกมาแล้วได้เท่าไหร่ครับ นับเป็นประมาณหนึ่งนาทีนะครับว่าจับหนึ่งนาทีเนี่ยเต้นได้เท่าไหร่เมื่อกี้ของครูเนี่ยดูจากนาฬิกาแล้วก็จะอยู่ที่ ร้อยประมาณ ร้อยสองร้อยสามนะครับก็ถือว่า ก็ก็ อัตราการเต้นชีพจรนี้ก็พุ่งกระฉูดไปพอสมควรนะครับ มันเหนื่อยพอๆกับการวิ่งเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ ออกกำลังกายที่ดีอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำให้เจ็บเข่า เหมือนกับการวิ่งด้วยนะครับแล้วก็ได้ความสนุกสนานไปด้วยนะครับเอาละเดี๋ยว คลิปหน้านะครับเราจะลองมาทดลองดูว่า มันจะมีกิจกรรมอะไรอีกนะครับ มีท่าออกกำลังกายอะไรอีกที่ทำให้ นะครับ เราสามารถที่จะพัฒนาหัวใจความแข็งแรงหัวใจและระบบไหลเวียนเลือดของเราได้มากกว่านี้นะครับ อ่ะยังไงก็ ขอขอบคุณนักเรียนและท่านผู้ปกครองนะครับ ที่ติดตามดูคลิปจนจบนะครับ เดี๋ยว ยังไงก็ คลิปหน้านะครับครูก็จะมาทดลองนะครับ ในวิธีอื่นต่อไปนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย